ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีนะคะได้นำคณะสื่อมวลชนจากภาคตะวันออกทั้งเก้าจังหวัดค่ะศึกษาดูงานในภาคอีสานและนครเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ กิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรเย็นศิระเพราะพระบริบาลจัดขึ้นโดยทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำคณะสื่อมวลชนเข้าศึกษาดูงานตามโครงการพระราชดำริและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระราชกรณียกิจพระอัจฉริยภาพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเน้นการสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนจากระดับจุลภาคเป็นสำคัญกิจกรรมต่างๆในครั้งนี้ได้นำพาคณะสื่อมวลชนทั้ง สี่สิบห้า คนเข้าศึกษาดูงานอาทิโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเป็นโครงการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและแหล่งกักขออภัยค่ะและแหล่งกักเก็บน้ำสำคัญในภาคตะวันออกเพื่อการชลประทานโดยใช้ระยะเวลาโครงการ เก้า ปีและจะสามารถบรรจุน้ำได้ถึง สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร จากนั้นได้เข้าศึกษาดูงานที่โครงการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพเศรษฐกิจชุมชนกลุ่มจักสานบ้านหนองมินตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายโดยชุมชนแห่งนี้สามารถนำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรับใช้ในชุมชนชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพทำนาและมีรายได้เสริมจากการทำเครื่องจักสานในช่วงฤดูแล้งก่อให้เกิดรายได้และชุมชนอย่างยั่งยืนโดยมีนายไพโรจน์โสภาพรพัฒนาการจังหวัดหนองคายให้การต้อนรับ จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังตำบลปะโคอำเภอเมืองหนองคายเข้าเยี่ยมชมกิจการปลาอบรมควันของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกป่าฟางโดยนำแนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดโดยการนำปลานวลจันทร์เลี้ยงควบคู่ไปในบ่อปลานิลเพื่อบำบัดน้ำเสียและยังนำมาปรุงอาหารเป็นปลาอบรมควันมียอดจำหน่ายสูงซึ่งสามารถนำมาเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีจากนั้นทางคณะได้เดินทางต่อเพื่อศึกษาโครงการพระราชดำริที่บ้านจอมแจ้งตำบลศรีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตนเองการทำปุ๋ยเกษตรอินทรีย์เพื่อการเพาะปลูกไร้สารพิษโดยการปลูกผักสวนครัวไว้หน้าบ้านของตนเองทุกบ้านการแปรรูปอาหารและการจัดทำหมู่บ้านโฮมสเตย์ที่ได้รับรางวัลหนองคายเบสสุดยอดแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการคัดสรรจากจังหวัดหนองคายโดยการต้อนรับจากพิธีบายศรีสู่ขวัญพื้นเมืองอย่างอบอุ่นพร้อมกันนี้ยังได้เข้าเยี่ยมชมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นสถานีวิทยุที่มีความสำคัญทางด้านความมั่นคงระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อเข้าเยี่ยมชมกิจการเขื่อนน้ำงึม เนื่องจากรายได้หลักของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาจากการจำหน่ายกระแสไฟฟ้า ส่งออกไปยังเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งประเทศไทย โดยได้รับการประสานงานจากนายจักรีเริงหริน เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำหรับตัวเขื่อนนี้เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ สามารถรองรับน้ำได้ตลอดทั้งปี และไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้ง เป็นเขื่อนปลายน้ำเพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้า และการชลประทานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีกำลังผลิตอยู่ในระดับต้นๆของภูมิภาค โครงการศึกษาดูงานดังกล่าว จึงเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพอันกว้างไกล แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงให้ความสำคัญต่อแหล่งกักเก็บน้ำ และปัญหาเรื่องน้ำในประเทศรวมทั้งการนำทรัพยากรต่างๆภายในประเทศ มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด อย่างพอเพียงและยั่งยืนตลอดไป